สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้ยายต้อยก็สิมาเว้าอีกยายต้อยออกไปไสบ่ได้ ยายต้อยคับแค้นใจมากมายก่ายกองเลยพี่น้องเบิ่งดู ญ้อนหยังญ้อนบักโควิด โอ้ยอยากฆ่ามันให้ตายเด้ มันเฮ็ดให้คนเป็นทั่วโลกตั่วพี่น้อง มันเป็นห่ามันอิหยังเอ้า ช่วงนี้ข้อยบ่ย้านไผทุกคนบ่ย้านไผผู้ใดว่าเก่งก็บ่ย้านบ่ย้านส่ำบักโควิดเด้บักอันนี้มันเก่งเก่ง เออพี่น้อง ตื่นเช้ามานี่มาฟังข่าวนี่เอาอีกแล้ว ติดหม้องนั้นติดหม้องนี้ไปไสก็ไปยากไปไสก็ไปลำบากพี่น้องเอ้ยญ้อนหยังญ้อนบักโควิดผู้เดียวเออบักอันห่านี่จักแม่นมันเก่งร้ายเก่งขาดเด้อพี่น้อง อือๆๆอยากกระโดดสักคอมันพู้นเดะคันเว้าไปแล้วอืม มันนี่หาแต่เรื่องหาแต่ราวมามาให้เราเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ โอ้ยบักโควิดนี่ ซังมันหลาย เราวางแผนว่าเราสิได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เออเอาเราบ่ได้ไปเที่ยวอิหยังมากมายดอกอยากไปหั้นแหน่พอเปิดหูเปิดตาแม่นบ่หลานปิดเทอม ง่องก่อย มันมันฟ้าวเป็นตั้งแต่ก่อนหลานยังบ่ทันได้ปิดเทอมเด้อพี่น้องอันเสาะแสะมาน่ะตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ สามสี่มื้อสงกรานต์มาโอ๊ยว่าสิได้ไปหาสรงน้ำพระแบบสบายเอาอีกละมันก็มีมาอีกละ จักมันเป็นอิหยังบักห่านี่ มีลูกมีเต้าอย่าไปใส่ชื่อบักโควิดเด้อพี่น้องรึมีผู้ใดใช้แล้วบุ เบิ่งดูมันมันทะลวงโลกมันฆ่าโลกเราบัดนี้ ปานใดเออ สมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ดอกบ่ได้ไปอืมคันไปนี่หมดเงินแต่ละมื้อนี่จักว่าแม่นหยัง ใช้แต่เงินเอ้าคันอันนี้ก็ว่าดีมันอยู่ว่าดีมันหยังว่าติ บ่ได้ค่อยได้ไปไสบ่ค่อยได้ไปแหลแถแถดออกนอกบ้านนี่ล่ะอันนี้ขอบคุณมันอยู่อย่างเดียว เออขอบคุณมันอยู่อย่างเดียวนอกนั้นซังมันอืม พี่น้อง ทุกคนก็โอ้ยระเวียดระวัง ผู้ค้าขายก็บ่ได้ขายเอ้าผู้สิไปซื้อผู้ค้าผู้ขายก็บ่ได้ไปหาซื้อเอาไปเอามางับปัดทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้องเอ้ยญ้อนหยังญ้อนบักโควิดผู้เดียวบักห่านี่จักแม่นมันเก่งจักแม่นมันเจ๋งเด้ออืม ก็ยังบ่รู้เดะบัดนี้ว่ามันสิจบมื้อใด คันเว้าไปนำนี่ก็สิเจ็บเจ็บแข้วเด้อบัดนี้ บ่รู้ว่ามันสิจบมื้อใดเออแต่ถ้าทุกคนอย่าไปท้อถอยเด้อพี่น้องเด้อ เราสู้มันโลดบักโควิดซื่อๆนี่เราอย่าไปย้านมันเด้อพี่น้องเออ เออ เฮ็ดสุขภาพร่างกายให้เราแข็งแรงเด้อพี่น้อง ยายต้อยนี่ออกไปเดี๋ยวออกไปนอกบ้านเดี๋ยวนี้ใส่ใส่แมสปิดปากสองผืนสองแผ่นได้ไหมพี่น้อง เออกลับมา เข้าบ้านแล้วล้างมือซะก่อนเปิดก๊อกน้ำข้างนอกล้างมือล้างมือเสร็จแล้ว อ่ะ แมสน่ะถิ้มไปเลย อืม เข้ามาฮอดบ้านสองผืนน่ะถิ้มไปเลย เข้าไปอาบน้ำซะก่อน เออ เสื้อผ้าซุมใดใส่มาก็เอาออกไปข้างนอก ย้านแรง ย้านมันมาแพร่เชื้อใส่หลาน เบิ่งดู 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 เบิ่งดูมัน โอ้ มันจั่งแม่นเฮ็ดให้เราเป็นแบบวิตกกังวล อืม งึดหลายพี่น้องเอ้ย เสียงรถมาแต่ไสน้อคือมาดังเปดๆแท้เนาะบัดนี้ อืม บัดนี้ยายต้อยบ่มีหยังบัดนี้ มาเว้าเรื่องบักโควิดเนาะ ความอัดอั้นตันใจบัดนี้ ก็ขอให้พี่น้องเนาะ ชาวไทยเราทั่วโลกบ่ว่าไปอยู่หม้องใดบ่ว่าประเทศชาติใดก็ให้รอดปลอดภัยจากบักห่าโควิดนี่เร็วๆ เอา ธุรกิจอันใดก็สิได้เจริญก้าวหน้าบัดนี้ เอา เว้าเรื่องบักโควิดเว้าหลายมันมันมันยาวตั่วพี่น้อง อุดรนี่ก็ติดหลาย อืม บัดนี้เราก็เบิ่งรักษาดูแลตัวเจ้าของให้มันดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปไสนี่ก็ก็ดีอยู่ ประหยัดเงินไปหลายหลายเป็นครึ่งต่อครึ่งพู้นล่ะ แต่ว่ามันก็มันก็บ่ดี กับพี่น้องหลาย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 คนทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ อืม ขอให้เราชาวไทยทั่วโลกหรือว่าพี่น้องซุผู้ซุคนอยู่ทั่วโลกนี่แคล้วคลาดจากบักโควิดซะ อืม เราอย่าไปสู้กับมันพี่น้อง เราเราพยายามมั่งหลบมันเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ